บ่มักเนาะ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่เขียนดินนะครับผมครับวันนี้เราจะมาขอแนวทางจากหลวงปู่กันนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
เมื่อเจ้าไม้ก็ฟ้องเขา
ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ซุ่มก็มาขออยู่น้ำ ว่านก็ไปทักท่าน
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทาง ของปู่เขียนดินกันครับผม
พวกพระ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะปู่
จะเล่นจะเล่นจะเล่น
โอ้ยมาหาปู่หลายรอบไม่เจอสักที
หนูว่าใครอยู่เลย
ไม่ค่อยอยู่ครับปู่
ปู่อันงานศพหลายบ่ปู่
โอ้
แล้วนี่ก็จะได้เห็นเก็บดูกอยู่
อืม งานขาวดำเหรอครับปู่ งานศพเหรอครับ
ทบ อันนี่ของยายนุพร อันนี้ของยายคุณ
โอ้
ปู่บ่ได้ไปเฮ็ดขันน้ำมนต์งานศพบ่จ้า
ว่าเห็นเบิ่งบอก
อไปทำอยู่แต่ดูไม่ออกเหรอครับปู่
เบิ่งโยตาพวกกัน สภาพมันเบิ่งเขาว่า เป็นเก่าสัตว์
19
19โอ้เลขตัวนี้งามเลยปู่งวดนี้
ขันน้ำมนต์ นะ
งามอยู่ค่ะเลขตัวนี้
ขันน้ำมนต์
อืม ขันน้ำมนต์นี่19เหรอครับปู่
ถามเจ้าภาพวางกันแล้วนั่งเบิ่งร่วมกันเอาเปียวหรือเราเขาไปเบิ่งพอกัน
โอ
อืมอายุอันเพิ่นเท่าไหร่ค่ะปู่
้
72
72
อันนี้ที่จริงเจ็ดอัน อายุแท้แล้ว75 ถ้าพวกกันเสียเงินนี่อันเขาเฮ็ดผิดให้
อ่า
อืม
ได้72
อ๋อแต่อายุจริงๆนี่คือ75เหรอครับปู่
เป็นหาแต่เอา คนมาก72นี่แหละ
อื
อืมจ้ากันจนจนเล่นบ่ปู่ตัวนี้
ม
แต่ว่าขันน้ำมนต์น่ะงามอยู่ค่ะ อัน19เนาะ ดังมาหลายงวดแล้วตัว
ว้ายเขาหันกันจนเนาะ19
อืม
97วะ
ครับผม
ว้าย มันออก3เสี้ยนใหญ่ว่าหลายเสี้ยนเดี๋ยวหัว
อืม
ปัดนี่วัดตัว
อืม
เดี๋ยวมือรวยวัดตัว
ครับ
ลอตเตอรี่นี่ไปจองได้ทุ่ม ข่อยบ่ใครได้เล่น
ครับมี
เมื่อตอนมาเมื่อหมดพอพันนี่แหละ
แล้วมีแต่บอกอย่างเดียวนะปู่เนาะ
ค่ะ
บอกมันบ่คือก็อันตอนบ่นำก็นั่นก็เลยเอ้าว่า แต่งวดนี้ ว่านก็ไป2882
มาจากไหนครับปู่ครับ
โอ้ยข่อยฝันเห็นแม่ข่อย เป็นฟื้นฝันนี่ฟื้นฝันออกเห็นว่างวดก็90ก็ซื้อว่าได้
เอ้า อืม
อืม
ผู้เฒ่าคือกันฝันเห็นกัน
โอ้
อืม
นี่เตรียมไว้แล้วปู่
ก็บอก93มันเด้ งวดหลักไม่อยู่บ้าน ผู้เฒ่า ฝันได้92ได้พอก็3โอ้ยหาเอ้ยนะครับ
อ่า
อ๋อแต่ถ้าเกิดปู่ได้ฝันเห็นแม่นี่ส่วนมากจะมาตัวไหน
แต่ก่อน
แต่ก่อน
ที่นั่นที่ฝันเดี๋ยวเป็นปีอยู่เลยฝันแค่นี้เดี๋ยวมันสิ
อืม เอา
82นะ
FC ขันมักคือ2882กับฝันเห็นแม่ออกประจำบ่ปู่
แม่ออกแม่เฒ่าแม่ตายแล้วแม่ได้แท้แล้วตายแล้ว
อืม
ครับ
ฝันก็จังบุญบ้านได้เลยไป
ค่ะ
หลวงพ่อขันมันพาหมู่มาจากบ้านผือหมู่โยมนี่ละ
อืม ครับ
บุญบ้านเอื้อนก็เลยว่าไม่เห็นแม่แม่ก็เห็น อยู่เมื่อเจ้าหน้าก็จะไป ซื้อน่ากินซื้อหมูกินก็จะมายาม
อืม
โอ้ยแม่เอาซื้อน้ำเพิงหมดแล้วสั้น
อืม
อืม
พันไปเห็นนางย้วน ที่เดินบ้านเจ้าของว่ามันเห็นเป็นเฮี้ยนนี่
ครับ
แต่ก้อนไม่ฟังอะไรพักทั้งเฮี้ยนน้ำเล่าแล้ว
อืม
มันออก82
อ
โอื
ม
เมื่อนั้นเจ้าน้องบ่หน่อยเด้มาฝันต่ออีกต่องวดเดี๋ยวมาออก28อีกเด้วันนี้
้ ครับ โอ
ทะเบียนบ้านบ่ปู่
้
เนี่ย เด็กบ้าน
เลขบ้าน28
82
82
82 2882
เมื่อนั้นว่ากันเช่นงวดว่ากัน งวดข่อยฝันปุ๊บมา82มาล่ะ
ครับผม
มาฝันอีกต่องวดนั้น มาออก28ก็
อืม
อืมออกกลับไปกลับมา
ผู้เฒ่าเราเรียนน้ำเราก็ถือข่อยว่าถืองวดนั้น
ครับ
ถ้ามันได้
ค่ะ
แต่ว่ามันยังเลขนี่ออกตัวเขาต้องงวดแท้เถอะ
อื
ต่อพันหนึ่ง
อืม
ม
ครับตัวนึงสงสัยอยู่ได้
ตัวไหนปู่
ซีนี่ไหม
44
คือสงสัยตัวนี้ปู่
กล้วยส้นกันตาย
อ๋อ
ไปฝันเห็นกล้วยส้นกันเนี่ยเป็นได้ซี่ซี่ตะก้อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเขาว่า
อืม
อื
ครับ
ม
ฝันเห็นแม่กันตะก้อนนี่เป็นรอด
อ๋อถ้าฝันเห็นจะเป็น44เลยเหรอครับปู่
กล้วยส้นกัน
ถ้าควายชนกันเนี่ย
ไม่เช่นกัน
แต่กล้วยแม่ก็กล้วยผูส้นกันเป็นซี่หา
อืมอันนี้กล้วยแม่หรือปู่ปู่
อืม
กล้วยผูใส่เกียนไม่ต้องกันกล้วยหรือผู้ขี้เกียน
อืมคู่กัน
อืมใน
มันห่อนมันละตายเดียวก็ ซิดกันฆ่าเกียนนั่นแหละ ตายทั้งสอง
โอ
อื้ ม
แล้วในนิมิตนะใช่ไหมครับปู่ในฝันเนาะ
กูฝันแนวนี้เถอะ ฝันที่
อืม
น้ำ
บ้านผือสองเทียนดอกซีซีทั้งสองเทีย
อืม
คอย
อืม
มันตายปะเนี่ย
เรียกว่าเป็นนี่กี่ซื้อเรียกว่าเป็น
ครับ
ข้วยเผือกไงสิไปส้นกับข้วยนม
ครับ
ในความฝันอยู่บ้านพื้น
อืม
ค่ะ
เลยว่าเจ้าสู่เขาไม่ได้ดอกเขามันนม ว่าเขาอยู่นี่มันจะโดนคนสู่ว่าได้ว่าเลยไปส้นกับเขาสู่เขาว่าได้อีหลี
อืม ครับ
ไปให้ผู้ฝันผู้คันแปลให้88ไว้คนว่า
อา
โอ้ 88บ่หลวงพ่อเรียกมาซีซี
อืม อืมก็บ่แน่เด้เนาะ 42เที่ย
วันนี้มาฝันอีกต้องมาด้วยกันหรอกซีซีก็เขานะ
อ
อืมื
ม
บอกว่าคัน4884เอ้า คือตีมันออกซีซีก็ไปตีใส่48ถึงดอก
ครับ
อืม
ออกซีซี
ออก44เลยนะปู่เนาะ
มาอยู่กับทดมาฝันนี่คุ้ยแมวก็ส้นกันมานำซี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  เรียกว่าซีหาไว้เอาเงี้ย
อืม
โอ
บ่กันไว้บ่ปู่สี่หา
้
ไปมาจอดเติมน้ำมันรถเขาเจ้าเติมอยู่ปั๊มน้ำมันกันไว้แน่ซีหาผู้ว่าสัน
อา
ไว้ว่ามาก็ซีหา
อืม กันไว้เนาะ
อืม
อันนี้ควายผูมันบ่เป็นดอกหานะ ผูทั้งผู
จะมันเป็น 44แล้วครับปู่
เสื้อมันเป็นเนาะปู่
เคยเป็นซีซี
เอ้าปู่ นี่ครับปู่
บัดนี้อัน
ให้ก็เขียน
ครับมันมานดีครับปู่ครับเวลาปู่เขียน
สองคู่นั่นแหละผมก็เขียน
เขียนตัวเน้นก็ได้
ทีไรมันเข้าทุกทีเลยนะครับปู่
ปู่มีน้ำดื่มบ่ค่ะทางวัดน้ำหลายบ่
น้ำแนวไหนน้ำพวกเจ้าได้กินเดี๋ยวนี้ติ
น้ำดื่มน้ำแพ็คน่ะแหม่
เมื่อน้ำไหลอยู่
โอ้
น้ำว่าเอือดอกก็คือปีไก่นี่ติ
พี่กายบ่มี
ว้ายได้ซื้อกิน
โอ้เอาปู่เขียนตรงไหนตรงนี้ก็ได้ครับปู่
ก็สิได้มาถวายน้ำพร้อมรอบหน้าเนาะ
มันมีผู้อันหันมาเปิดประตูศาลาไว้น่ะพวกขี่ยานพาดมาเข้าไป
อื
ส่วนเราส่วนเราหมดเลยจ้ะ
ม ครับเอาปู่เขียนตรงนี้ก็ได้ครับผม
มันได้มันสิออก
นี่ตรงไหน ตรงไหนก็ได้ครับปู่
ออกชั่วโมงปู
ปู่เขียนแล้วแม่นนะ
ปูสิเน้นให้สองตัว
หันไปทางไหนครับปู่
เน้นๆไปเลย
หันท้องมันสิออกเป็นแล้วเนาะ
ทางตะเวนออกแล้วเนาะที่ปู
ที่ภูมิจังแปลนนะ
นี่
ที่ขี้ดิน
ดินทรายมันจังแปลน
แม่นดอก
82เด้อ
อืม
ก็คือตะกอนมันออกกันเหรอ ที่ไปซื้อลอตเตอรี่อัน แจ็คละ2ใบก็กัน82จัก2ใบ28จักกัน
ครับ
2ใบหน้าไว้
82กับ44เน้นสองคู่
ในจำนี่แหละ
เน้นบ่หลาย
82 กับ44
มาตั้งนะพี่จะไปในสุด
โอ
ก็จะไป้นำเลยนะ
เนาะเดี๋ยวหันใหม่
โอ้ชัดชัดเลยนะปู่เนาะ
หันใหม่
คนโทรมาถามอยู่นั่น ก็เจ้าเบิ้งในนี่พวกเจ้านี่แหละ
ครับ
ว่าคือว่าคักแน่นอน
82กับ44นะปู่เนาะ โอ้ชัดเจนเลยครับผม
เพราะว่าพวกเจ้ามาไลฟ์สด เอาคลิปค้างมัน ก็ได้หูจักข่อยก็โทรมาถามมันจ้ะ
อ
เป็นืซี่เก่าปูเนาะเอา
ม
ถึงเขาพรรษาแล้วเนาะค่ะผู้ใดจะถวายน้ำถวายเทียนเนาะค่ะ ใกล้แล้วได้เนาะปูเนาะเขาพรรษา ทำบุญเนาะค่ะ82แล้วก็44นะคะ ค่ะเข้ามาแล้วเป็นแนวทางนะคะเด้อ ความฝันของปูนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่เขียนดินนะครับ
เบิกบ้านนะพวกโจมามาเนาะ
อ
หรือมาอืยู่
ม
เมื่อใดปูบ่ฮู้จัก
เบิกบ้านตะกอนผู้สมมันไหม
อ้อแม่นบ่ปู
ว้ายในขันน้ำมันก็บ่หัวซ่าเลยเลขก็เจ้าคือบ่มีผู้ถือว่าทวงไว้เหรอ
อืม
ป๊าด
9363เห็นไหม
ปูแจ้งในเด้อมื้อใดอันเฮ็ดอีก
มีการเฮ็ดแล้วเดี๋ยวน้ำมัน
โอ้
เพี้ยนคนไก่
93 63
โอ้93 ตรงๆเลยเนาะ
มันก็สาวของผู้สมพี่ก็ไม่ออกช่วงกันนี่ว่าแม่น63บ่ว่า63กับ93นี่เห็น
โอ้ เข้าตรงๆ
อืม
แต่ว่า
เลย
มีผู้ถือก็ละ นี่ก็จะยังว่าใครคุยคือตะกอน
อืม ครับ
อืม
ตะกอนเฮ็ดจนตัว
โอ้
ทุกมือมันเงียบตัว
<laughs> อักเอา
ว้าย
แต่บ่ได้เนาะ
<laughs>
มันเปลี่ยนสมัยแล้ว
เสียดายแท้ บุญเบิกบ้างนี่เป๊ะๆเลย
นี่ละคือตัวมัก เนี่ยที่เขียนตัวมักตัวฟัดนั่นละไปหาหมอแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่เขียนดินนะครับ FC ครับผม
เคยโทษกัน
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางนะครับปู่เขียนดินให้ดูเลยนะครับวันนี้
32
ครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ที่ว่าที่มันบอกก็เป็น
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ